มีอะไรอีกคะ
รู้สึกว่าสื่อสารง่ายกว่า
สื่อสารง่ายกว่า
มีสมาธิมากๆครับกับสิ่งที่พูดอยู่
ใช่
สิ่งที่ร้องอยู่
เนี่ยคราวหน้านะคะหนูสำหรับเพลงของหนูเองก่อนที่หนูจะเริ่มเข้าท่าอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ พอเราได้โจทย์ไอ้6ข้อที่เราทำทางการแสดงแล้วเนี่ยหนูเอาไมค์มาตั้งเลยแล้วหนูยืนอย่างเงี้ยไม่ต้องจับไว้อย่างนี้แล้วนะหนูยืนแล้วหนูสื่อสารเหมือนสื่อสารเมื่อสักครู่อย่างเงี้ยอย่างนี้เธอฉันทิ้งไปก็ได้ คุยกันเราคุยกัน นะคะคุณจะได้กายภาพที่ธรรมชาติแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น นะคะอีกหนึ่งอย่างของปูนครูฝากไว้กับคนที่มีท่าเต้นนอกจากปูนมีใครอีกคะ
ก่อน
โอเค ครูจะดูนะคะในวันพรุ่งนี้ให้คุณทำเหมือน5จุด นะที่ทำเหมือน5จุดที่เดิน5จุดไปแล้วก็หาเหตุผลให้ได้ ปูนลองยืนขึ้นแล้วต่อให้ครูดูสัก3ท่า3 8อะไรก็ได้มา ปะ
ท่าไหน นะ
ร้องว่าไง
ไม่มีร้องเลยครับเพลงไม่มีร้องเลยมีแค่แบบโซโล่
เอา ตรงที่เป็นท่าเต้นไม่มีร้องเลยใช่ไหมคะ
มันถ้ามีร้องจะมีแค่แบบว่ามองพี่แดนเซอร์
โอเคงั้นเอาแค่ท่าเต้นก็ได้ค่ะไปเอาท่าเต้นมา
เริ่มมีแค่ เต้นใช่ไหมครับ
จ้ะต่อจากเมื่อกี้เลยจ้ะไป
อีก
โอเค
ประมาณนี้
โอเคแค่นี้ค่ะสมมุติคุณเอามาต่อทุกท่าเลยนะแล้วคุณบอกเหตุผลให้ได้ว่าท่านี้พูดว่าอะไร ท่านี้พูดว่าอะไรเหมือนที่เคยครูเคยให้ ครูลูกแก้วเคยมาทำให้แล้วใช่ไหมที่ให้ใส่ท่า ไอ้เมื่อกี้ไหนทำท่าแรกหน่อยสิคะ พอขึ้น ขึ้นโป๊ะขึ้นโป๊ะพอไอ้ท่านี้แปลว่าอะไร แล้วทำไมมันถึงไปชี้มัน justify ให้เหตุผลกับท่าเช่นแบบว่ามามะเรามาเดินมาเล่นกันแม่มาแม่มาแม่มาเล่นกัน เราจะไปที่นั่นกันเราจะไปที่นี่กันเราจะไปที่นี่กันแม่ให้ทุกท่ามันมีความหมายให้มันมีเหตุผลหมดอะค่ะ ว่า เมื่อกี้คือท่าของพวกคุณมันแบบมันไม่มีอะไรเลยมันชี้มั่วๆไอ้ของไอ้มุกออกมาเป็นถาอะไรก็ไม่รู้แบบเจ้งก็เจ๊งก็จงก็เจ๊ง มันลืมท่าใช่ไหมคะหรือว่าอะไร คือ ให้คุณหาเหตุผลในแต่ละท่าแล้วกำลังพูดไปว่าท่านี้แปลว่าอะไรแล้วทำไมฉันถึงต้องทำท่านี้เช่นสมมุตินะ สมมุติเราเดิน เดินปุ๊บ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 มาแม่ไม่มาเหรอแม่ไม่มา ผมสั่งนะทีแม่ยังเคยสั่งผมได้เลยแม่ก็เคยสั่งผมท่านี้แม่ก็เคยสั่งผมท่านี้แม่แล้วมันจะทำให้คุณจำเป็นเรื่องจำท่าเป็นเรื่อง สมองมนุษย์มันจำเป็นสตอรี่ค่ะ นะอ่ะต่อสิอ่ะสมมติจากท่านั้นต่อไปอะไรดี ถ้าพอสมมติไปสมมติ เรียกท่านี้ว่าท่าอะไรดีช่วยกันคิด เป็น
สั่งแม่อะ
สั่งแม่สั่งแม่ผมจะไปที่นู่นผมจะไปที่นี่ผมจะไปที่นั่นผมจะไปที่นั่นแล้วพอแม่มา มา ไปแม่ไปแม่มาแล้วอันนี้คือแม่มาแล้วแล้วไงต่อ
ตึ๊ดตึ๊ด
วิ่งแม่วิ่งวิ่งแม่วิ่ง วิ่งแม่ มันไม่ใช่แค่เราทำท่าเฉยๆมันคือเอาไปแม่ไปนึกออกไหมแล้วเราพอเราทำอ่ะตามันจะออกมันจะไม่ใช่แบบอ่ะ5 4 3อ่ะโอ้มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันคือแบบอ่ะมาเปล่าแม่มาเปล่าเข้าใจป่ะ ไปเติมท่ามาให้ครูนะครูจะคอยจับอยู่หน้าจอดูถ้าพวกเธอไม่ทำนะ หักขาป้องป้องป้องไหนขอดูมุกสัก 2-3 ท่าสิลูก
ขนมจะเป็นตั้งแต่พบกันวันนั้น และนี้จะเจอแดนเซอร์ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
อันนี้ไปหาแดนเซอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เต้น
อันนี้ทุกอันที่หนูเดินไปปุ๊บปุ๊บมันคือเดินทางตลอดเวลาคือเส้นทางของชีวิตเราอะตั้งแต่วันนั้น ใจก็รู้เราจะมีเช่นวันนี้ก็เล่นด้วยกันวันนี้ใช่ไหมคะแล้วอะไรต่อคะ
ถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆ
เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นยังไงได้คือนึกออกไหมคะท่านี้มันแปลว่าอะไรอ่ะ อันมันดูเป็นเติมเต็มได้ยังไงมันลิงก์กับคำพูดได้ไงคุณต้องหาเหตุผลมาลงท่านี้ให้ได้ justify ลงไปว่า ไอเนี้ยเติมเต็มมันคืออะไร
จะค่อยๆเติม
คืออะไรคืออะไร ต้องหาเหตุผลให้ได้เอาหาสิหาสิลองดูสักหนึ่ง
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าท่านี้ใช่ไหมคะให้เธอเข้ามาแบบเติมขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุผล โอเคแล้วมือเราขึ้นไหม
ไม่ขึ้นค่ะ ไม่ค่ะเหมือนเหยียบไอ้เนี่ยค่ะเหมือนเหยียบปั๊มแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นนะคะแบบเป็นลูกโป่งอย่างนี้ใช่ไหมคะเหมือนเราเหยียบปั๊มลม มันก็จะขึ้น
โอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ได้ถ้าเพื่อที่จะจับได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเวลาเต้นท่านี้มันจะสวยตรงที่หนูบิดไม่ใช่
ค่ะ
ปั๊มใหญ่เลยปั๊มใหญ่เลยอย่างเงี้ยไม่เอาค่ะคือ มันคืออะไรเติมเต็มสิ่งดีๆนึกให้เห็นนะคะว่าไอ้ท่าเหล่านี้ของหนูมันคือแปลว่าอะไรมันคือท่าอะไรทุกอย่าง แล้วมันมีอะไรได้มั่งคือแบบสิ่งดีๆเช่น จับมือกัน สิ่งดีๆหรือเปล่ามันเป็นการจับมือกันหรือเปล่าอะไรก็ได้ที่มัน make sense กับเราที่มันทำให้เราอยากทำอยากเต้น ทุกคนต่อไปนี้เมื่อได้ท่าให้ตั้งชื่อท่า แล้วหาที่มาเหตุผลแล้วมันทำให้คุณหนึ่งจำท่าได้เร็วแล้วทุกท่าก็จะมีสมมติเงี้ยถ้าเติมเต็มสิ่งดีๆเราก็จะรู้แล้วว่าเราจับมือใครอยู่อย่างเงี้ยนึกออกปู โอเค
เครียดเลย เห็นหน้าคิดหนักอยู่นาน
<laughs> ไม่แต่ท่าของปูนเขาไอ้ปอน ท่าของปอน <laughs> ไหลหลุด ท่าของปอน ต่อไปนี้ทุกคนชื่อปูนโอเคป่ะ
พูดหมดแล้ว
<laughs> โอเคหนึ่งอย่างนะลูก เวลาที่เราตื่นเต้นเอ๊ะไม่ทราบคุณครู acting ของครูได้สอนวิธีลดความตื่นเต้นไปยังคะ ได้บอก
วันที่เจอกัน30 คนอะวันที่เจอกันเนี่ย
บอกแล้ว
ได้ใช้ไหม
ไม่ได้ยังไม่ได้ใช้
ใช่เลยค่ะใช้ยังไง
ใช้แต่ยังเหมือนเดิมหมด
ใช้ยังไง ใช้ยังไงเราใช้อะไรมั่งไหนพูดสิคะ
ครูบอกให้หายใจออกยาว
หาย
แล้วก็สลัด
ๆใช่
แล้วอะไรอีก
แล้วก็แบบเหมือนสมองคือตอนแรกทำสมาธิก่อนแบบหายใจเข้าหายใจออกให้มีสมาธิ
สมาธิ แล้วอะไรอีก
พอก่อนขึ้นเวทีก็ให้
หายใจเข้าเร็วๆหายใจออกช้า
อย่างเงี้ย ออกมา
ไม่ใช่สิไม่ใช่คิว
ๆใช่ดิ
อย่างนี้เหรอ
น่าจะใช่นะ
เอ็มว่ามัน
ไปกันใหญ่แล้ว
ไปเรียนสำนักไหน
ไปเรียนที่ไหนมา
คนละชั้นกันเลย
หายใจออกยาวๆแหละไม่ได้หายใจออกยาวๆ
เอาง่ายๆลูก
หายใจเข้าเร็วหายใจออกช้าๆไม่ใช่ไม่ใช่นั้นนะ
เอาง่ายๆนะ อารมณ์ทั้งหลายมันเกิดขึ้นจากการที่เราเห็นภาพที่มันมีเสียงในหัวการที่คุณตื่นเต้นนั่นแปลว่าก่อนหน้านั้นน่ะภาพในหัวของคุณได้ฉายตัวคุณไปเรียบร้อยแล้วว่าคุณกำลังจะห่วยคุณกำลังจะทำไม่ได้เสียงในหัวของคุณกำลังจะพูดแล้วเอาแล้วจะลืมพวกวะจะสนุกพวกวะเฮ้ยต้อง
โดนแน่โดนแน่
เสี ยงพวกนี้แหละที่มันไปกระตุ้นต่อมที่ทำให้ความกลัวเกิดไออะดรีนาลีนทั้งหลายที่มันออกมามันจะทำให้คุณเริ่มสั่น นะคะเมื่อมันมีเสียงเหล่านี้เราทำตรงกันข้ามค่ะอันดับแรกพอมีอะดรีนาลีนสั่งเนี่ยมันแรงมันมีในตัวแล้วเหมือนคนมีตุ่มยกตุ่มนึกออกไหมคะเวลาไฟไหม้อะเราอะค่ะต้องสะบัดเอาออกส่วนหนึ่งแต่คุณต้องยอมรับก่อนว่า โลกนี้ถ้าคุณปฏิเสธอะไรเจ็บตัวคุณต้องน้อมรับมันเข้ามาความตื่นเต้นจริงๆแล้วมีส่วนที่ดีอยู่ทุกครั้ง ที่นักแสดงเบอร์ใหญ่ๆทั้งหลายขึ้นเวทีเนี่ยไม่ใช่เขาจะไม่ตื่นเต้นเขาตื่นเต้นทุกครั้งเพราะความตื่นเต้นเป็น energy บวกในการที่ทันทีสมมุติว่าคุณจะต้องยกหันหลังกลางแขนโป้งอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ตื่นเต้นคุณก็จะแค่นี้แต่ถ้าคุณตื่นเต้นคุณเอาแรงนั้นนะอะดรีนาลีนตัวนั้นนะ โป้งออกไปให้มันชัดเสียงของคุณสวัสดีค่ะหรือทุกอย่างมันเต็มไปหมดเข้าใจไหมแต่ว่าอย่าให้ล้นฉะนั้นถ้ามันมีเอาออกไปส่วนหนึ่งก่อน ถอนหายใจ ที่บอกให้หายใจอ่ะคือให้หายใจแล้วทำเสียงนี้ เพราะว่า สังเกตไหมคะว่าการถอนหายใจเป็นนกลไกธรรมชาติเป็นนกลไกที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเครียดเนี่ยสมองจะสั่งให้เราถอนหายใจอัตโนมัติฉะนั้นเรายืมธรรมชาติมาใช้ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มีความเครียดไม่ใช่หายใจเข้าลึกๆแต่จงถอนหายใจลึกๆแล้วทุกครั้งที่ถอนหายใจให้มาพร้อมเสียงไม่ใช่ ให้เรายิ้มเลย หันหน้าแล้วมองหน้ากันเนี้ย เสียงและกายภาพจะเป็นตัวเปลี่ยนอารมณ์ข้างในจากนั้นพอคุณทำสิ่งนี้สิ่งต่อไปที่คุณต้องฝึกให้เป็นนิสัยเลยคือสร้างภาพและเสียงในหัวที่เป็นบวกกับตัวเอง ทำให้ติดเช่นหลับตาเห็นภาพแล้วเสียงในหัวว่าฉันรู้ว่าฉันทำได้ฉันรู้ว่าฉันทำได้บอกเลยฉันทำได้ฉันเก่งและเห็นภาพตัวเองที่อยู่บนเห็นภาพเหมือนแบบอยู่บนจอ IMAX เลยนะคะให้ใหญ่ที่สุดเลยเห็นภาพตัวคุณที่ยืนอยู่บนเวที อย่าเพิ่งคุยกันเห็นภาพตัวเองที่อยู่บนเวที โชว์สุดฤทธิ์สุดสนุกแบบที่เราอยากจะสนุกเล่นกับคนดูสื่อสาร เป็นเจ้าของเวทีไปซ้ายคนดูก็เฮไปขวาคนดูก็เฮได้ยินเสียงคนตบมือ ภาพเหล่านี้ก็จะเป็นตัวกำเนิดอารมณ์ตัวใหม่ให้เราเป็นอารมณ์ฮึกเหิมแล้วอยากเข้าไปนั้นพอเราได้ฮึกเหิมปุ๊บเราหายใจเข้าลึก เราไปได้เลยต้องการผ่อน ถอนหายใจต้องการฮึกเหิมหายใจเข้าลึกๆเข้าใจไหมคะชนะ